สัดส่วนลดแต่น้ำหนักไม่ลด ปัญหานี้เกิดจากสาเหตุอะไร มีหลายๆคนนะคะถามตาลเข้ามาว่าเวลาที่ลดน้ำหนักไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยทำไมสัดส่วนลดแต่น้ำหนักไม่ลดลงเลย ในน้ำหนักตัวของเรานะคะที่ชั่งออกมาเนี่ยหกสิบกิโลเจ็ดสิบกิโลเนี่ยมันประกอบไปด้วยไขมันกล้ามเนื้อกระดูกแล้วก็น้ำนะคะ แล้วน้ำหนักที่มันจะทำให้หุ่นของเราเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันคือน้ำหนักของไขมันแล้วก็น้ำหนักของกล้ามเนื้อนะคะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ในน้ำหนักที่เท่ากันของไขมันกับกล้ามเนื้อเนี่ยขนาดของไขมันเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่กว่ากล้ามเนื้อ สองถึงสาม เท่านะคะ สมมุติว่าเวลาที่เราลดน้ำหนักนะคะ น้ำหนักของไขมันหายไป สองกิโลในขณะที่น้ำหนักของกล้ามเนื้อก็เพิ่มขึ้น สองกิโลนะคะ นั่นแสดงว่าน้ำหนักของเราจะไม่ลดลงเลยแต่การที่เรามีกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้เรามีรูปร่างและก็สัดส่วนที่เปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่แล้ว สัดส่วนลงแต่น้ำหนักไม่ลงนะคะ นั่นแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว ทำต่อไปได้เลยค่ะ